โดนเรียกค่าทำขวัญครับไม่จ่ายได้ไหมอ่ะ ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าค่าทำขวัญครับในประเทศไทยของเราครับกฎหมายไม่ได้มีการรองรับชัดเจนครับ ถ้าเกิดว่าโดนครับทางคู่กรณีครับ เรียกค่าทำขวัญมาครับทางฝ่ายเขาครับต้องบอกก่อนนะครับว่าฝ่ายเขาก็มีสิทธิ์ครับที่จะเรียกค่าทำขวัญกับเราได้ไม่ว่าครับจะด้วยกรณีหลักๆก็คือเรื่องของการบาดเจ็บครับหรือว่าการดำเนินชีวิตครับที่เปลี่ยนไปครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเรา ในส่วนนี้ครับเราสามารถที่จะไม่จ่ายได้ไหมครับก็ต้องบอกว่าได้ครับเพราะอย่างที่บอกครับว่า ทางกฎหมายของไทยครับไม่ได้มีการยืนยันในเรื่องของค่าทำขวัญอย่างชัดเจนฮะทีนี้ตอนมันเกิดเหตุอะครับเราก็ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกร้องมาครับก็อย่าเพิ่งไปค้านเขาทันทีครับแนะนำว่าให้ทางประกันครับเขาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้ครับ อย่างถ้าเกิดว่าทางคู่กรณีของเขาอะครับเราต้องแจ้งทางเรื่องสถานะทางการเงินครับเรื่องของต่อรองครับโดยให้ทางเจ้าหน้าที่ครับเป็นคนต่อรองให้เราก่อนเบื้องต้นครับจะดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเราครับไม่มีจริงไม่อยากจะให้จ่ายจริงๆครับในทางของประกันครับเขายังมีในส่วนของค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถครับ เพื่อรองรับในจุดๆนี้ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลครับยังมีส่วนของตัวพรบครับที่ให้ความคุ้มครองครับ ซึ่งค่าทำขวัญตัวนี้ครับก็อยู่ในดุลพินิจของตัวท่านเองครับว่าบางทีครับท่านอาจจะเห็นใจครับทั้งที่ครับ เขาครับอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ตามครับอย่างเช่นครับเขาสวนเลนมาครับจนเกิดเสียชีวิตแบบนี้ครับอย่างลูกค้าผมแบบนี้ครับแต่ทางครับเรารู้สึกว่า สงสารครับเขาครับว่าเขาครับถึงกับเสียชีวิตครับเป็นผู้นำครอบครัวเราก็อาจจะช่วยในจุดๆนี้ได้ครับอย่างไรก็ตามครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยฮะจะนำคำถามท่านนั้นมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ